อ่ะมาดูแคลคูลัสข้อนี้นะครับ ถือเป็นโจทย์ที่ดีเลยนะ รูปแบบนี้เคยออกนะครับ 9 วิชาสามัญเมื่อหลายปีก่อนมาแล้วนะ เขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วงเปิด0ถึง6นะครับ และกราฟของ f dash x นะครับเป็นดังรูปนะ ข้อ 1 f มีจุดวิกฤต อ้าว พูดถึงจุดวิกฤต ก็ต้องทวนก่อน ทวนนิยามก่อนนะครับ นิยามของค่าวิกฤต ค่าวิกฤตคืออะไร critical value เนี่ย ค่าวิกฤตคือค่า x สองความหมายนะลูกนะ หลายคนเรียนแค่ความหมาย 2 ที่ทำให้ f dash x เนี่ย หลายคนเรียนแค่ความหมายแรกเนี่ย f dash x เท่ากับ 0 หรือ f dash x หาค่าไม่ได้ นี่ครับ นี่คือนิยามที่แท้ true ของคำว่าค่าวิกฤต หรือ critical value นะครับ ค่า x ที่ทำให้ f dash x เท่ากับ 0 หรือ f dash x นะครับ หาค่าไม่ได้ เพราะฉะนั้นจากกราฟหนูจะเห็นค่าวิกฤตกี่ค่าแล้วครับ กี่ค่าครับ ติ๊กตอก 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 3 ค่าครับ 3 นี่ใช่ 1 4 นี่ใช่ อีกค่าหนึ่งมองเห็นไหมครับ ค่า x เป็นเท่าไหร่ครับที่เป็นค่าวิกฤตอีกค่าหนึ่ง 1 ไงครับ พอ x เท่ากับ 1 หนูดูดีๆนะครับไอ้นี่ช่วงเปิดนะลูกนะช่วงเปิดแปลว่าไม่มีถูกไหมอันนี้ช่วงเปิดนะ คือพี่ถามว่า x เท่ากับ1เนี่ย f dash x เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้นะครับ เห็นไหมจบเลย เพราะฉะนั้นช้อยแรกครับ มีจุดวิกฤตเกิดที่ x เท่ากับ1ก็ถูกนะแต่เวลาพูดจุดวิกฤตต้องพูดเป็นคู่อันดับ x y นะครับ แต่นี่เขาถามว่าเกิดที่ x เท่ากับ1จริงไหมจริงครับนะเกิดได้3ที่ที่1ที่3ที่4ข้อ2ครับเขาถามว่าค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เกิดที่ x เท่ากับ1และ x เท่ากับ4จริงหรือเปล่านะครับวิธีการตรวจสอบเนี่ยเราก็ใช้กราฟของ f dash x หรือใช้เส้นจำนวนของ f dash x เนี่ยเป็นตัวตรวจสอบนะปักค่าวิกฤตลงไป ก็มี 1 มี 3 มี 4 นะครับ แล้วแทนค่า x ทีละช่วงนะช่วงแรกก็คือน้อยกว่า 1 ช่วงที่ 2 ก็คืออยู่ระหว่าง1ถึง3ช่วงที่ 3 ก็คืออยู่ระหว่าง3ถึง4และช่วงสุดท้ายก็คือ x มากกว่า4นะครับนะแทนลงไปปกติถ้า f dash x เขาให้มาเป็นสมการก็แทนลงไปในสมการ แต่งานนี้ f dash x เขาให้มาเป็นกราฟ ยิ่งง่ายใหญ่เลย ก็ดูจากกราฟเอาเลยลูก ตอนที่ x น้อยกว่า1โอ้ตอนที่ x น้อยกว่า1 f dash x อยู่ข้างล่างแฮะแปลว่าติดลบ ตอนที่ x อยู่ระหว่าง1กับ3อยู่ระหว่าง1กับ3อยู่ตรงนี้โอ้ย f dash x อยู่ข้างบนแฮะแปลว่าเป็นบวก นะ ตอนที่ x อยู่ในช่วง 3 กับ 4 3 ถึง 4 อุ้ย f dash x อยู่ข้างล่างแล้วแปลว่า f dash x ติดลบ พอเลย 4 ไป f dash x อยู่ข้างบนครับแปลว่า f dash x เป็นบวก น้องอย่าลืมนะครับว่า f dash x เนี่ยเป็นตัวบอกความเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดได้ด้วย นะครับนอกจากที่ตัวมันจะหมายถึงความชัน ถูกป่ะ f dash x คือความชัน ความชันในที่นี้หมายรวมถึงทั้งความชันเส้นโค้ง และความชันเส้นสัมผัส นะครับอันนี้น้องรู้อยู่แล้วนะครับแต่ตัวมันเป็นตัวบอกความเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดได้ด้วย f dash x เป็นลบแปลว่ากราฟเป็นฟังก์ชันลด หรือประมาณว่ากราฟมันลง พอ x เลย 1 ปุ๊บมันเริ่มขึ้น นะกราฟเริ่มตวัดหัวขึ้น พอถึง 3 เป็นไงลงมาอีกทีหนึ่ง พอถึง 4 เป็นไงขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ชัดเจนไหมครับ นะซูมเข้าไปแปลว่า x เท่ากับ3เนี่ยทำให้เกิดจุดสูงสุดสัมพัทธ์และ x เท่ากับ1ทำให้เกิดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ x เท่ากับ4ก็ทำให้เกิดจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ จบ นะครับเพราะฉะนั้นช้อย2ถูกต้องครับ นะ f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เกิดที่ x เท่ากับ1และ x เท่ากับ4ถูกป่ะเพราะมันเกิดสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ3ต่อมามาดูช้อย3ช้อย3บอกว่ามีค่าสูงสุดสมบูรณ์และต่ำสุดสมบูรณ์บนช่วง2ถึง5 2ถึง5ก็ประมาณนี้ดิ นะ เพราะว่า x เท่ากับ3และ4เนี่ยอยู่ในช่วงปิด2ถึง5ซึ่ง x เท่ากับ3เนี่ยมันทำให้เกิดจุดสูงสุดสัมพัทธ์ x เท่ากับ4มันทำให้เกิดจุดสูงสุด ต่ำสุดสัมพัทธ์ ทันปะ และมีการกำหนดต้นช่วง กับปลายช่วงมาให้ นะครับหนูก็แค่เอาค่า y นะเอาค่า y 4 ค่าเนี่ย f3 f4 f2 แล้วก็ f5 มาเปรียบเทียบกัน ใครสูงสุด ก็ได้เป็นสูงสุดสมบูรณ์ ใครต่ำสุดก็ได้เป็นต่ำสุดสมบูรณ์ เข้าใจป่ะ บางคนบอกพี่ หลักการเก็ต นะครับเพราะในช่วงปิด2ถึงปิด5เนี่ยมันมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์กับต่ำสุดสัมพัทธ์อยู่แล้ว แต่พี่บอกต้องเอาค่า y มาเปรียบเทียบ แล้วผมจะไปหาค่า y จากไหน เขาไม่ได้ให้ค่า y มานะพี่เขาให้ค่า f dash x มา น้องครับ ก่อนจะมาถึง f dash x เนี่ย แปลว่า มันต้องมี fx มาก่อน Fx ก็คือ y นั่นเอง พี่กำลังจะบอกว่าการที่หา f dash x ได้เนี่ยในช่วง2ถึง5เนี่ยหนูดูดิ เนี่ย ในช่วง2ถึง5หนูสามารถหา f dash x ได้ ก็แปลว่าปอแอแปเนี่ยแปลว่าในช่วงปิด2ถึงปิด5มันต้องมี fx มาก่อน คือมีหรือหาค่าได้แน่ๆเพียงแต่ได้ค่าเท่าไหร่ไม่รู้เพราะฉะนั้นหนูสามารถเอา f3 f4 f2 f5 มาเปรียบเทียบกันได้แน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นสามารถหาค่าสูงสุดสมบูรณ์กับต่ำสุดสมบูรณ์ได้ นะเพียงแต่ว่าได้ค่าเท่าไหร่ไม่รู้ เก็ตไหมลูก นะหรือบางคนบอกโอ้พี่ได้ค่าเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ยมันอาจจะตีความว่าหาค่าไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่เป็นไรหนูก็ ignore ไปก่อนข้อ3แบบมินเมเอ้ยอาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้ นึกภาพออกป่ะ feeling ในการทำข้อสอบจริงมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับอ่ะไปทำข้อ4ก่อน เป็นฟังก์ชันเพิ่มบนช่วง1ถึง3จริงป่ะเนี่ยช่วง1ถึง3เห็นป่ะ f dash x เป็นบวกเนี่ยเห็นไหมชัดๆเป็นบวกแปลว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มโอ้โหถ้าเงี้ยชัดเจนถูกแน่นอน หรืออย่างข้อ5ข้อ5นี่ก็ชัด ว่าอย่างไร ผิดเต็มๆเมื่อกี้ข้อ3หนูอาจจะบอกไม่แน่ใจใช่ไหมหนูมาดูข้อ5บนช่วงปิด0ถึงปิด1เนี่ย f dash x เนี่ยมันจะมีค่าเป็นลบ1ในช่วง x อยู่ระหว่าง0กับ1นะครับแปลว่า f(x) นะคำว่าฟังก์ชันคงตัวเนี่ย มันจะอยู่ในรูปอะไรครับ y เท่ากับค่าคงที่ เช่น y เท่ากับ2 y เท่ากับ3 y เท่ากับลบ1พวกนี้ฟังก์ชันคงที่ แต่ f dash x เป็นลบ1หนู integrate มาโอ้โหลบ1นี่ integrate ง่ายอยู่แล้ว integrate ค่าคงที่ได้ค่าคงที่คูณ x แล้วบวก c เห็นไหมครับ f(x) ของหนูหรือ y ของหนูเนี่ยมันไม่ใช่ฟังก์ชันคงตัวอ้าวไปไหนละ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ๋ออยู่นี่ เห็นปะ f(x) ของหนูมันไม่ใช่ฟังก์ชันคงตัว เห็นไหมครับถ้าฟังก์ชันคงตัวต้องเป็นค่าคงที่ตัวเดียว f(x) ของหนูมันเป็นลบ x บวก c เพราะฉะนั้นนี้ชัดเจนว่าไม่ใช่ ฟังก์ชันคงตัว นะครับจบนะครับข้อใดไม่ถูกต้องตอบ choice 5นั่นเองนะครับชัดๆอ่ะลอกไปให้เรียบร้อยครับนี่เป็นโจทย์สไตล์วิเคราะห์แล้วนะครับต้องวิเคราะห์ทุก choice เลยถือว่ายากในระดับหนึ่งเลยนะครับ